คิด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 อาสาจับมือรวมใจสร้างโลกให้งดงาม Super Kids พร้อมใจไปด้วยกัน
โหปกป้องเนี่ยเชื่อแล้วครับว่าหากว่าเราเนี่ยมีผู้มีประสบการณ์สูงๆมาแนะแนะนำให้พวกเราจะสามารถเก่งขึ้นได้จริงและกล้าขึ้นได้ครับ
อืม ใช่แล้วค่ะเราจะเก่งขึ้นแล้วก็กล้าขึ้นด้วยและที่สำคัญนะเราก็จะใช้ศิลปะการพูดได้อย่างถูกต้องด้วยครับปกป้อง
แต่ถ้าพูดเก่งมากขึ้นมีศิลปะในการพูดมากขึ้นแต่เวลาเพื่อนทะเลาะกันปกป้องยังทำให้เพื่อนคืนดีกันไม่ได้เลยครับแบบนี้จะพูดเก่งไปเพื่ออะไรครับ
โอ้เดี๋ยวจะบอกให้นะเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงของอาสามาเตือนนะฮะท่านอาจารย์พนมปีเจริญค่ะก็จะมาแนะนำนะฮะวิธีที่เราจะสามารถจัดการความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อนเวลาที่ทะเลาะกันหรือมีปากเสียงกันหรือไม่เข้าใจกันนะฮะซึ่งวันนี้นะเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้รู้วิธีการพูดการสื่อสารเวลาที่เกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นน่าสนใจมากๆเลยครับปกป้อง
จริงเหรอครับแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะไม่ใช่แค่กับเพื่อนๆแต่ในครอบครัวเองบางทีปกป้องก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำพูดไหนเหมือนกันเช่นอย่างกับพ่อแม่
อืม ใช่
ของปกป้องเนี่ยเป็น
ค่ะ
Gen X ส่วนปกป้องเป็นคน Gen Alpha บางทีคุยกันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ใช่แล้วค่ะปกป้องนะทางบ้านเนี่ยหลายครอบครัวก็มีปัญหาอย่างนี้เหมือนกันฉะนั้นช่วงต่อไปพลาดไม่ได้เลยนะได้ทั้งความรู้ความสนุกแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยที่เราจะเอาไปใช้ในชีวิตจริงของเราอืม
โอ้โหปกป้องรอไม่ไหวแล้วครับไปกันเลยครับกับช่วง
อาสามาเตือน
อาสามาเตื อน
อาสามาเตือนระวังตัวให้ดี มีภัยรอบตัวแต่เราพร้อมเผชิญอาสาพาทำดีช่วยเหลือ
เย้
เย้ กลับมาอยู่ในช่วงอาสามาเตือนครับผ่ม
นี เราจะมาเตือนเรื่องอะไรครับพี่ข้าวครับ
เรื่องเกี่ยวกับการพูดนะครับผมในการใช้แบบโลกออนไลน์คุยทางออนไลน์ครับผม
อ่าฮะนี่โดยเฉพาะโลกออนไลน์เนาะอาจารย์ปัจจุบันเนี่ยมันเร็วมากอยู่กับมือถือ
อ่า
เอะอะก็มือถือตลอดเลยแล้วบางทีปัจจุบันนี้ทำให้เด็กมี
ใช่
self-confidence มากขึ้นนะความมั่นใจในตัวเองบางทีการพูดเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบบูลลี่เพื่อนอย่างเงี้ยอาจารย์อาจารย์ช่วยบอกนิดนึงว่าปัญหาเรื่องของการแบบการพูดหรือการสื่อสารที่มันส่งต่อความส่งผลต่อความขัดแย้งอ่ะมันมีประเด็นหรือเรื่องราวอะไรบ้างครับอาจารย์
เออพวกเรามีหลายกลุ่มไหม
อ่าฮะ
มีหลายกลุ่มกันไหมกลุ่มเพื่อน
มีไลน์กลุ่มไหมยกมือ ทุกคนมีไลน์กลุ่มอยู่แล้วใช่ไหม
เออ เวลามีหลายกลุ่มเพื่อนเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังนะก็คือ ธรรมชาติของกลุ่มเพื่อนเนี่ย เอางี้ เราเดินเข้ามาเนี่ยตอนเรายืนเข้าแถวเนี่ยเราเรียงสูงต่ำหรือว่าเราอยากยืนตรงไหนก็ได้ เออแล้วตอนเรานั่งเก้าอี้เรานั่งตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ตรงไหนก็ได้
ทำไมเราเลือกนั่งคู่กับเพื่อนคนนี้
เออ
ทำไมเรานั่งเพื่อนกับคู่คนนี้เพราะ
เพราะว่าอะไร
เคมีมันใกล้เคียงกัน
เพราะว่าอะไรคะ อ๋อสลับกับเพื่อน อ๋อสลับกันนั่งเพราะเคมีใกล้ใกล้เคียงกันอย่างที่อาจารย์บอก
สำหรับนะ เคมีใกล้เคียงกันเอ
อ่า
อเพื่อนเพื่อนบางคนพูดได้หลายภาษาแต่ชอบใจที่มันพูดภาษาคนรู้เรื่องเออเราก็เลยอยากอยู่ใกล้มัน
อ่า อ่าเหมือนคำว่าศีลเสมอกันไหมอาจารย์
<laughs> อะไรเงี้ยคือมันพูดกันรู้เรื่องอ่ะมันมีคนฟังมันมีคนพูดแล้วมันมีเพื่อนมีความเป็นเพื่อนมันช่วยเหลือเรา
อ่าฮะ
อา
แล้วบางทีมันเข้าข้างเรา
อ่าเดี๋ยวถามเกลเกลมีเพื่อนสนิทไหม
เอออย่างเงี้ย
มีค่ะ
ที่คุยกันได้ทุกเรื่องอะไรอย่างงี้มีไหม
มีค่ะ
แล้วพอนั่งไปเรียนก็ต้องนั่งคู่กันอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีใช่ไหม
มี
ถ้าเราเลือกเพื่อนที่จะมานั่งด้วยส่วนใหญ่เลือกเพราะอะไรอ่ะถามก่อน
ก็เพราะแบบความไว้ใจมั้งค่ะ
ไว้ใจอย่างเงี้ยฮะแล้วเพื่อนที่เราคบอยู่ปัจจุบันคุยรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องค่ะ
บูบูลลี่เออเคยถามบูลลี่เคยบูลลี่เราไหมทำให้เราเสียใจหรือแบบ เฮ้ยพูดแล้วเราแบบฟังแบบเฮ้ยไม่น่าฟังเลยมีไหม
ไม่ไม่เคย
อ๋อเพราะเขาเลือกแล้วอาจารย์
อา
เขาเลือกแล้วอย่างเช่นกรณีบางทีเราเลือกไม่ได้เลยไปเจอในกลุ่มเพื่อนเดียวกันอย่างที่เคสที่อาจารย์บอกในเพื่อนก็จะมีคนที่ขยี้เหรอจริงเหรอนู่นนั่นนี่อ่ะจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเราเลือกเราเลือกที่จะแบบอ่ะไปเจอกลุ่มเพื่อนแบบนี้ไม่ได้
อา
แล้วมันมีประเด็นตามมาเยอะเลยฮะอาจารย์เนาะ
บางทีบางทีเนี่ยนะเราลงรูปบางทีเราเอารูปมาโพสต์ลงในไลน์กลุ่ม
อ่า อ่าเรื่องประเด็นรูปก่อน
อ่ะเอารูปก่อนแล้วนะบางทีเราชอบดาราคนนี้ นะเราชอบดาราคนนี้แล้วเอาดาราเกาหลีคนนี้มาลง
อืม
แทนที่เพื่อนมันจะบอกเออน่ารักดีนะคนนี้ชื่ออะไรนะเล่นหนังเรื่องอะไรเธอดูซีรีส์เรื่องอะไร
อ่าฮะ
ต้องช่วยกันสนับสนุนไอ้เพื่อนบางคนมาไม่เหมือนคนอื่นไง
อ่า
นี่แกดูของฉันคนนี้สวยกว่า
นี่
เล่นเก่งกว่าด้วย
มีใครเคย
พระเอกที่พระเอกที่คู่กับเขาก็หล่อกว่าด้วยแก
เป็นแบบนี้ไหม
เอ้ย
มึง
มีใครมีพฤติกรรมแบบนี้ยกมือ ยกมือ
<laughs> ไม่ใช่ในกลุ่มไหนมีแบบนี้บ้าง
จริงเหรอเนี่ย อ่าฮะ
มีเพื่อนแบบเนี้ย คือบางทีมันมันไม่ใช่เป็นการบูลลี่นะแต่มันชอบรับเพื่อน
อ่าฮะ อ่า
อา
แต่บางทีก็ไม่มีเจตนานะเช่นช่วงซัมเมอร์พ่อแม่พาเราไปเที่ยวยุโรป
นี
อา
ไปเที่ยวสวิสไป่เที่ยวภูเขาเมเทอร์ฮอร์นนอนโรงแรมชั้นหนึ่งเฉพาะฉันคนเดียวเนี่ยค่าตั๋วสองแสนสี่
นี
เอ้
่
ย
เอารูป
ต้องเล่านิดนึงต้องเล่า
เอารูปแล้วเรื่องราวมาลงในหลายกลุ่ม
อ่าฮะ อ่า
เพื่อนบอกเนี่ยตอนช่วงปิดเทอมตอนเธอไปนอนสองแสนสี่เนี่ยนะ ฉันเนี่ยไปช่วยแม่เก็บมะนาวอยู่ในสวน
<laughs>
ขายมาได้ สองพันห้าร้อย เอง
นี่อันนี้ชีวิตคลาสสิกกว่านะครับ
เออคือ
อืม
<laughs> ไม่รับเพื่อนมันก็เหมือนรับเพื่อนน่ะเพราะนั้นดูด้วยว่าว่าเพื่อนในกลุ่มเนี่ย
อ่าฮะ
ฐานะเป็นยังไงจะลงอะไรก็
อ่า
ดูกลุ่มเพื่อนบ้าง
ใช่เพราะว่าการบัฟนี่เกิดทุกวงการจริงๆนะอาจารย์
ใช่
แค่เพื่อนๆกันเนี่ยบางทีเราไม่คิดอะไรเจตนาไม่ได้มี
ครับ
ไม่ได้แบบที่จะบัฟเลยนะแต่บางทีเราอยากจะ present หรืออยากจะนำเสนออย่างเงี้ยฮะแต่บางทีเราไม่รู้เลยว่าผู้รับสารหรือคนที่อ่านหรือแม้กระทั่งไม่ใช่แค่โลกโซเชียลที่เราอ่านอย่างเดียวนะเวลาที่พูดต่อหน้ากันอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะเล่าเรื่องของตัวเองอย่างที่อาจารย์บอกว่าฉันไปนู่นไปนี่ไปนี่แล้วบางทีเคยฟังเพื่อนเล่ายาวๆแล้วแบบน่าเบื่อไหมเรื่องของตัวเองใครมีปัญหาบ้างเจอกันบ่อยเลยใช่ไหมแบบนี้อาจารย์อย่างนี้
ใช่ ใช่ เป็นเป็นแบบนี้ที่
เราแก้ปัญหาเขาไม่ได้
ใช่แก้ปัญหาตัวเอง
อ่ะยังไงดีอาจารย์ถ้าแก้ปัญหาตัวเองอาจารย์
<laughs> ก็บางทีเราก็ดูเราไม่ต้องไปคอมเมนต์อะไรเยอะ
อ่ะฮะ อ่า
เดี๋ยวเขาเลิกไปเองเขาอาจจะรู้ว่าอ๋อเพื่อนส่วนใหญ่ไม่ชอบนี่นา
อ่า
ก็ลงอย่างอื่นเพราะว่าเพื่อนบางคนบางทีวันๆไม่ลงอะไรจริงๆนะถ่ายรูปตัวเองลงอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ไปลงแอปนู้นแอปนี้จนกระทั่งหน้ามันไม่มีฝ้าแม้แต่นิดเดียวสิวยังไม่ขึ้นเลย
มีใครชอบแต่งรูปยกมือชอบแต่งรูปไม่มี
อู้ อู้เห็นสิวหัวช้างมึงบานมาเมื่อเช้าเอง
ไม่มีหรอกเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเนี่ย
เนี่ยแล้วถ่ายแล้วก็เอาแอปมาลงแล้วก็แบบ
อ่ะฮะ อาจารย์มีอย่างนี้ด้วยนะแบบตุงเขาเรียกตุงภาพเนาะ
อ่า
ไอ้ตุงภาพแล้วก็เพื่อนมีภาพจริงอย่างเงี้ยเพื่อนเข้าไปในคอมเมนต์แล้วเอารูปจริงไปโพสต์อย่างเงี้ยเป็นการกระทำที่ดีไหมครับอาจารย์
ไม่ได้ไม่ได้เขาเขาอยากจะโชว์โชว์หรูโชว์สวยออกมาเงี้ยให้เขาผ่องไป
อ่า อ่าให้ผ่องไปเลยแต่แต่อย่ามาหักดิบเพื่อนนะ
เออ อย่า อย่าอย่าเหมือนอย่าอย่าให้เหมือนโลกโซเชียลแต่ก็แต่ก็อย่าเวอร์มากเกินไปบางคนเพื่อนในกลุ่มอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างนิดนะเพื่อนในกลุ่มเนี่ยคนนี้สวยกว่าเพื่อนสมมตินะยกตัวอย่างนะของเรามีสวยบ้างไหมเนี่ยในห้องเนี่ยโอ้เยอะนะเยอะนะบางคนเนี่ย
อันตราย อันนี้คือ ครับ อ่าฮะ
สวยกว่าเพื่อนในกลุ่ม
อ่า
วันๆไม่ทำอะไร
ยังไงอาจารย์นี่
เซลฟี่ตัวเองแล้วก็เอามาโพส
สี่ห้าองศานะครับ มุมกด
ซ้ายก็แล้วขวาก็แล้ว
อ่าฮะ
บนก็แล้วล่างๆถ่ายเปิด
หัวเราะนี่คือ
เปิด
ตัวเองหรือเพื่อนครับ
<laughs> เปิดเปิดไหล่เปิดไหล่ให้ดูเป็นยังไงนี่ขนาดไหล่นะ
อ่า เอาจริงใครมีพฤติกรรมแบบนี้ยกมือต้อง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 ถามเพราะว่าอะไรทำไมเราชอบถ่ายรูปตัวเองแบบบ่อยๆต้องถามนิดนึงเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าสวยใช่ไหมเอาให้เลยไหนๆสวยแล้วให้คิตตี้เลยค่ะ
<laughs> คือคือคือถ้า
นี่
ถ้าขนาดเนี้ย
อ่าฮะ
พอแล้ว
อ่า
พอแล้วไม่ต้องทุกซอกทุกมุมวันดีคืนดีกำลังอาบน้ำอยู่รักแร้แล้วกันเหลือจุดสุดท้ายแล้ว
<laughs>
รักแร้แล้วกันเป็นไงรักแร้ฉันขาววับไหม <laughs> นี่ขนาดไม่เคยแว็กไม่เคยอะไรเลยนะ
อ่าฮะ นี่
เออ
เข้ากับเพลงรักแร้ดูแลไม่ได้นะครับ
<laughs>
อันนั้นรักแท้
ยังอุตส่าห์เอามาโชว์อีกอันนี้ไม่ต้อง
อ่ะฮะ อาจารย์แล้ว ก็จะมีเคสอันนี้ศิลปินดาราต้องต้องย้อนไปเพราะว่ามันมีเคยมีข่าวใช่ไหมที่เราเคยแบบว่าดูดูข่าวแล้วดารามีภาพหลุดอย่างเงี้ยแค่ลง
ใช่
ไอ จี Story อย่างเงี้ยอาจารย์
อืม
แล้วคือโลกโซเชียลมันมันอะไรไวมากนะถ้าใครเป็นเพื่อนเราเนี่ยแค่เห็นปุ๊บเสี้ยววิเขาแคปเลยนะ แล้วมันจะเป็นในอนาคตใช่ไหมอาจารย์มันส่งผล
อืม ใช่
ยังไงบ้างครับเช่นในอนาคต
อย่างอย่างตอนเราอายุน้อยๆเราไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมเพราะว่าเออไงเราก็ดูน่ารักขออนุญาตในฐานะที่มีลูกสาวเด็ก
อา
อืม
สาวๆจะจะมองในวัยกันนะตัวเองน่ารักอุ้ยน่ารักแต่งตัวขาสั้นน่ารักมุมนี้น่ารักอะไรที่มันจะนะโชว์นิดโชว์หน่อยไม่เป็นไรหรอกน่ารักเราก็โพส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 ไป
อืม
นะแล้วเขาก็แคปแคปแคปไว้พอถึงวันหนึ่งเราได้ดิบได้ดีเป็นผอ.โรงเรียน
อา
เป็นอธิการเป็นอธิบดีเป็นใหญ่เป็นโตเป็นนักการเมืองมันเริ่มมีศัตรู
เออ
โดยไม่รู้ตัวอ๋อเนี่ยเหรอคนดีของสังคมดูรูปในอดีตตอนสมัยเขาเรียนโรงเรียนมหาพุทธารามสิ
อืม อะฮะ นี
โอ้โห
่
เป็นไงอ่ะ
แล้วจะบอกว่าโลก Social ปัจจุบัน
ภาพมันก็ไม่มีอะไรนะแต่เป็นแบบ เป็นแบบภาพที่แบบ
แล้วขุดคุ้ยกันแบบได้เป็นสิบ ๆ ปีเลยนะเด็กเพราะฉะนั้นถ้าเรา
ใช่
อ่า อยากจะแบบให้ ให้ตัวเราอะปลอดภัยจากปัญหาเหล่าเนี้ย
ต้องระวัง
ต้องระวังดีกว่าอันนี้คือจริงๆ
ต้องระวัง
ทำไมต้อง ต้องโยงในเรื่องของการโพสต์รูป ไม่ใช่เรื่องของการพูดอย่างเดียว คือการนำเสนอทั้งหมดเลยนะ
ใช่
ไม่ใช่ ไม่เรื่องของการพูดอย่างเดียว รูปภาพหรือคำคอมเมนต์บางอย่าง อันนี้มีส่วนสำคัญมาก
มันคือ presentation อย่างหนึ่ง
โดยเฉพาะเด็กๆในวัยเรียน อะก็จะเจอกลุ่มเพื่อนใช่ไหม
ใช่
วันหนึ่งเราโตไปอาจารย์ ยิ่งแบบมีเพื่อนกลุ่มใหญ่ วัยทำงานหรือสังคมบางคนมีอาชีพอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะต้องปูทางตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ใช่
เพราะถ้าเกิดเราไปบูลลี่หรือไปแบบไปพูดในเชิงขัดแย้ง อันนี้ในกลุ่มยังพอให้อภัยเหมือนกันนะ นักเรียนอย่างเงี้ยฮะ แต่ถ้าเราในอนาคตอันนี้บอกเบื้องต้นในอนาคตไม่รู้ว่า สิบ ปี ใครจะเป็นนักการเมือง ใครจะเป็นศิลปินดารา ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดพูดใน ในวงที่มันกว้างขึ้นใช่ไหมอาจารย์ อันนี้มีผลเสียมากๆเลย
ใช่แล้วอย่าทำบ่อย
นะฮะ
คืออย่าบูลลี่จนกระทั่งเป็นความรู้สึกปกติ
อะฮะ
เพราะถ้าทำแบบนี้บ่อยๆจะเป็นความเคยชิน
อืม
พอเป็นความเคยชินก็ไม่รู้สึกอะไร
อะฮะ
ในกลุ่มวิทยากรของครูก็มีนะชอบบูลลี่เพื่อน บูลลี่บูลลี่บูลลี่จนกระทั่งแบบเพื่อนรู้แล้วไอ้คนนี้พูดทีไรบูลลี่ทุกที
อา
เพื่อนก็จะเบื่อเพื่อนก็จะเบื่อเพราะฉะนั้นพวกเราต้องระวัง
ครับผม
อีกอันหนึ่งที่ที่จะฝากไว้ในช่วงท้ายๆก็คือ เวลาเราพูดอะไรก็แต่หลายครั้งเวลาเราพูดแล้ว ทำไมคนบางคนพูดแล้วคนฟัง
อา
ทำไมคนบางคนพูดแล้วไม่ฟัง หนูจำไว้เลยนะนี่คือจิตวิทยาในการพูดขั้นสุดยอดเลยนะหนึ่ง พูดเรื่องที่เขาอยากฟัง ก่อนเรื่องที่เราอยากพูด ฟังดีๆนะ คือเราจะคุยอะไรให้เพื่อนฟังก็แล้วแต่
ครับ
พูดสิ่งที่เขาอยากฟังก่อน
อ๋อ
อา
พูดสิ่งที่เขาอยากฟังนะ
เออพอพูดสิ่งที่เขาอยากฟังเสร็จเรียบร้อยประตูเขาเปิดแล้วประตูใจเขาเปิดเขาก็ตั้งใจฟังเราตลอด
ครับ
ค่อยๆใส่เรื่องที่เราอยากพูดออกไป
อืม
เราอยากจะบอกอะไรเราจะเตือนอะไรเราจะขอความเห็นอะไร
อะฮะ
ค่อยๆออกมา
อา
อย่างเงี้ยเขาจะฟังเรานาน
เออ ถ้าเรากลับมาคิดเนาะ
เออ
ผู้ฟังคือคนที่ต้องฟัง ฟังเราพูดใช่ไหมครับ ถ้าเราเปิดสิ่งที่เขาอยากจะฟัง
อืม
อันนี้มันเป็นการแบบเชื่อมโยง อาอันดับแรกก็คือ
ใช่
บทสนทนาก่อนเลย
ใช่
ที่มันจะปูทางไปเรื่อยๆ อันนี้เริ่มต้นอย่างดีมากสำหรับการที่เราแบบจะคุย
ใช่
แต่ถ้าเราไม่รู้เรื่องของเพื่อนเลยอย่างเงี้ยอาจารย์
ไม่ได้สิก่อนจะเตรียมทุกครั้งขนาดผมจะมา
เราจะต้องรู้ก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องศึกษาก่อนล่วงหน้า
อ่าฮะอืมทำการบ้าน
ทำกันบ้านอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการ
ต้อง
present อะไรด้วยอย่างที่อาจารย์บอกไปการเตรียมตัวสำคัญเสมอ
การบ้าน ใช่
นะครับ การบ้านดีเหมือนมี มี อ่า น้องเกลมีคำถาม จะถามอาจารย์ด้วยใช่ไหมคะ อ่ะ ถามกับอาจารย์ได้เลย
ถือถืออยู่นานแล้วมือชาแล้วลูก
ใช่เพราะว่า <laughs> ตอนนี้วนคำถามไปแล้ว อ่ะเกลถามอาจารย์นะ
อ่ะ
ถ้าแบบว่าอยากแบบอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นการเป็นเป็นคนพูดที่ดีนี่ควรต้องทำยังไงคะแบบมีเคล็ดลับไหมคะ
อันดับแรกเลยอ่านหนังสือเยอะๆอ่านหนังสือเยอะๆหาข้อมูลเยอะๆนะเตรียมเตรียมให้มากพอ
อ่าอ่านหนังสือเยอะๆอืม
อืม
นะแล้วแล้วเวลาพูดก็ก็นึกถึงคนฟัง
ครับ
นะเล่าเล่าเรื่องให้ให้ใกล้ตัวคนฟังมากที่สุด ที่สำคัญก็คือเสมือนหนึ่งกับเขาเราคุ้นเคยกัน
อ่าฮะ
เอายกตัวอย่างง่ายๆพูดเรื่องที่เขารู้อะ อย่าคิดว่าเรื่องที่เขารู้เขาไม่อยากฟังนะ
อืม ครับ
สังเกตไหมถ้าคนหรือว่า สามสี่คนเนี้ยไปดูหนังเรื่องหลานม่ามาด้วยกัน
อืม
แล้วกลับมาบ้าน นะไปนะนัดกันที่บ้านเพื่อนหรือนัดนัดกันที่ร้านอาหารพอคุยเรื่องหลานม่าสี่คนนี้จะคุยกันสนุกมากเลย ถามว่าเอาดูเรื่องเดียวกันไม่ใช่หรอ ไปดูรอบเดียวกันด้วยทำไมคุยกันสนุกขนาดนั้น
อ่า
นี่ไงพอคนเรารู้และชอบในเรื่องเดียวกันแต่มุมมองที่ไปดูหลานม่าคนนี้ดูอย่างหนึ่งคนนี้ดูอย่างหนึ่งคนนี้ดูอย่างคนนี้ชอบตอนอาม่า
อืม
นะถูกขโมยเงิน
อ่า
<laughs> ไอ้ตีขโมยเงินอาม่าไป นะเออทำไมมันต้องขโมยไอ้คนนี้มองในแง่ความเลวของไอ้ไอ้ลูกชายคนนี้
อืม
นะแต่แต่อีกคนนึงมองหลานชาย หนูอาจจะบอกโอ้ตัวหลานที่มาช่วยแม้จะจ้องสมบัติก็จริงแต่หน้าตามดีนะชอบอะไรเงี้ย
<laughs>
<laughs> ก็ก็จะมีคนละมุมมอง
อ่าฮะ
อืม
แต่มันคุยกันรู้เรื่องเพราะว่ามันดูด้วยกันชอบเหมือนกันเห็นเหมือนกันเพราะ
อ่า
อ่า
ฉะนั้นเวลาหนูจะไปพูดเรื่องใดก็แล้วแต่ต้องทำตัวกลมกลืนไปกับคนฟัง
ครับผม
เสมือนหนึ่งเป็นพวกเดียวกับเขาชอบเหมือนกับเขาอย่าไปอย่าไปอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสิ่งที่เขาเป็นเขาอยู่เขามี
อ่า นี่ อันนี้เป็นพื้นฐานเลย
ใช่
เด็กๆสังเกตไหมเวลาที่อาจารย์พูด อาจารย์จะมีความอารมณ์ดีเห็นไหม
อืม
เขาจะมีท่าทางมีมุกตลก อันนี้เวลาที่เราตึงเครียดอาจารย์ไปเจอหัวข้อหรือสิ่งที่คุยอย่างเงี้ย มันดูน่าเบื่ออย่างเงี้ยอาจารย์ เรามีวิธีนอกจากเหลือจากแบบอ่ะมุกสำคัญใช่ไหมอาจารย์ ความตลกหรือความสอดแทรก
สำคัญ
สำคัญใช่ไหมอาจารย์
แต่บางที edutainment education บวก entertainment ไม่จำเป็นต้องขำเสมอไป
อ่าฮะ
บางงานพูดในหัวเราะลำบากมากยกตัวอย่าง ไปพูดในงานศพ ล่าสุดเลย ผมต้องเป็นผู้พูดในงานศพอาจารย์วสันต์พงศ์สุประดิษฐ์ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทมากแล้วเสียชีวิต ทุกคนก็สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าผมพูดไม่มีทางจบแน่เพราะผมสนิทกันมาก แล้วพออินแล้วจะพูดไม่ได้
อืม
ผมก็ต้องต่อสู้กับตัวเอง แล้ว พูดพูดให้คนหัวเราะได้อะ
อืม
ผมก็ยกตัวอย่างให้ฟังก็ได้ ผมก็บอกเลยว่าอาจารย์วสันต์กับผมเนี่ยสนิทกันมาก
อืม
ถ้าสนิทมากกว่านี้ ผมคงเป็นเมียอีกคนหนึ่งของอาจารย์วสันต์
อ่า
เชื่อไหมคนในงานศพหัวเราะอะ
อา
แต่ผมไม่ไม่ได้ทำท่าทีอะไรหัวเราะเลย แต่คนฟังผมอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าผมสนิทกันขนาดไหน
อืม
เนี่ยอย่างนี้ก็เป็นเป็นมุกตลกที่เป็นมุกตลกธรรมชาติ
อะฮะ
ไม่ต้องไปหามาจากไหน แต่เป็นเรื่องใกล้ตัวและเป็นข้อเท็จจริงเป็นแฟกต์
อา
นะแล้ว feel บรรยากาศมันจะเกิดขึ้นเอง
อืม
ใช่เลยผมเคยมีผมทำพิธีกรเหมือนอาจารย์แล้วมีบางบางช่วงนะที่คิดอะไรไม่ออกบางทีเป็นสถานการณ์ที่มันว่างหรือ blank เนี่ยผมเคยเป็นเหมือนกัน
อืม
แล้วผมจะหาอะไรใกล้ตัว
อืม
ใกล้ตัวในการที่จะหยิบจับมาคุยอันนี้เป็นส่วนส่วนสำคัญหรือส่วนหนึ่งเลยเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์บางทีผมเห็นตลกใช่ไหมบางทีตลกบางทีเล่าเรื่องที่ไม่ตลกให้มันตลกได้ก็มีใช่ไหมบางทีตลกอย่างเช่นอ่ะใครเคยดูพี่แจ๊ดไหมพี่แจ๊ดแกไม่มีอะไรเลยนะแจ๊ด
อืม
แจ๊ดสปุกนิกปาปิยองกุกอะ
อ่า
อ่ะทำไมถึงตลกเห็นไหมเพราะแกเขามีศิลปะเนาะเ
อืม
ใช่
ขาเขาเขามีการ create การ create การสร้างสรรค์นะครับอ๋อไม่ได้หัวเราะอันนี้ไอใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะประมาณนี้เลยจริงๆแล้วศิลปะการพูดนะมันมีมันมีหลายอย่าง
ใช่
อาจารย์เดี๋ยวแบ่งนิดนึงเด็กๆในฐานะตอนนี้เขาอยู่วัยเรียนอาจารย์ส่วนใหญ่เขาจะเจอปัญหาหลักๆเนาะคือการแบบออกมาหน้าห้องที่อาจารย์ยกตัวอย่างไปแล้วความตื่นเต้นความกลัวความกังวล
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ที่อาจารย์สอนไปนี่คือเบื้องต้น
ครับ
แล้วความรู้เนื้อหาเราก็ต้องแน่นด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับ
อันนี้เหมาะมากๆเดี๋ยวเปิดโอกาสให้เด็กๆถามอาจารย์เร็วมีเวลาอีกประมาณห้านาที
อ่ะ
นะอาจารย์มาแล้วนะเด็กๆอยากถามเคล็ดลับอะไรอาจารย์มีไหมมีไหม ได้เลยอ่ะถามได้เลยค่ะ
ทำยังไงให้แบบว่า คือหนูเป็นคนพูดตรงไม่โค้งเลยอะถ้าโค้งนี่คือหักสะพานเพื่อนเข้าใจผิดหมดเลยต้องทำยังไงอะคะ
เอ่อพูดตรงอะดีแล้วลูก
อ่าฮะ
อ่า
เพราะบางทีเนี่ยไม่ต้องอ้อมค้อม แต่เป็นตรงที่ ที่สุภาพถูก
อ่าตรงที่สุภาพ
ไม่จำเป็นต้องกับกู นะ <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนคนที่สอนธรรมะบางท่านถามไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะ
อ่าฮะ <laughs>
<laughs> เออเอ่ยชื่ออย่าไปเอ่ยชื่อเลยเดี๋ยวบูลลี่กัน
จริงๆเพราะปัจจุบันนี้มีหลายท่านเออเป็นคนพูดตรง
เออ
ฉันก็พูดตรงไปเลย
อืม
เออ
อืม
นะครับพูดตรงดีกว่ามาอ้อมค้อม
เออ
อืม
แล้วบางคนเข้าใจว่าเออคนพูดตรงนี่คือคนแบบอ่ะซื่อสัตย์ต่อความรู้สึก
อ่า
คือเราเราสมมติว่าเราจะพูดตรงๆเลยนะ
อ่า
ว่าเขามีปัญหาเรื่องเรื่องของการอยู่ร่วมกับเพื่อน
อ่า
นะ เราพูดตรงได้แต่อาจจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยน wording เปลี่ยนคำพูดนิดนึง
อ่าฮะ
อืมเฮ้ย นายรอให้เพื่อนตักก่อนได้เปล่า
อ่าฮะ
อืม
เออเพราะว่า
อ่า
เพื่อนอยากเห็นนายเป็นคนตักที่หลังบ้างอ่ะ
นี่
เออฉันอยากดูว่าเพื่อนๆจะรู้สึกยังไง
อ่าบางเรื่องมันเป็นมารยาทด้วยนะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
การพูดคุย ข้าวมีอะไรจะถามอาจารย์อาจารย์มาแล้ววันนี้
แบบบางทีเวลาเราพูดแล้วเพื่อนโกรธอาจารย์เราควรคุยยังไงให้เพื่อนแบบรู้สึกดีขึ้นอย่างเงี้ย
เออ
เราต้องดูก่อนว่าเพื่อนเราโกรธเราเพราะอะไรอ่ะ
อ่า
นะพูดตรงไปหรือเปล่า เฮ้ยแกสิวขึ้นอีกแล้วเหรออ้าวจะทำยังไงมันขึ้นน่ะไปห้ามมันแล้วอ่ะมันก็จะขึ้นน่ะ แล้วทำยังไงเฮ้ยเหมือนรังมดแดงเลยอ่ะ ยังย้ำอีกอ่ะ
อาจารย์มีปัญหานะคำทักทายอันนี้สำคัญมาก
เออ
ไม่เจอกันนานหรือเจอกันบ่อยคำทักทายคำแรก
เออ
ถ้าไปแซวแบบตรงๆเลยอย่างเงี้ยไม่ควรเลยใช่ไหมอาจารย์
จำไว้เลยว่าเจอครั้งแรก first impression หรือว่า
Fresh
ปิดเทอมแล้วมาเจอกันเนี่ย
อ่า
หาจุดบวกเพื่อนให้ได้ก่อน
อ่า
เฮ้ย เดือนกว่าๆเนี่ยนะแค่ดูผ่องขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อ่า
ไม่ต้องพูดว่ามันอ้วนเข้าใจไหมไอ้ผ่องของเราอ่ะคือมันอ้วนขึ้นเยอะเลยอ่ะนะไอ้รอยย่นหายหมดเลยมันตึงหมด
อ่า
<laughs> อย่างเงี้ยหาจุดดีเขาชมให้ได้ก่อน
อ่
อืม
เฮ้ยผ่องขึ้นเยอะเลยนะเฮ้ยไปเที่ยวไหนมาไปเจอของอร่อยมาแล้วสิ
า
ไม่มีคำว่าอ้วนสักคำ
อ่าฮะ
แต่ทั้งหมดเนี่ยหมายถึงว่ามันอ้วนขึ้น
ใช่
เฮ้ย
จริงแล้วเรามีคำที่เลี่ยงหรือสามารถที่จะอ่ะเขาจะบอกว่าความรู้สึกของผู้ฟังอย่างที่อาจารย์บอกอันนี้สำคัญมาก
อืม
take care ความรู้สึกของผู้ฟังด้วย
ใช่
ผู้ฟังอย่างที่บอกว่าอ่ะเขาอยากฟังเรื่องอะไรเป็นเรื่องของเขา ถ้าเราจำเป็นที่ต้องพูดเรื่องเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นมา ถ้ามันโยงเกี่ยวเขาได้ อันนี้ก็ก็น่าจะเป็นการเปิดบทสนทนาที่ดี
อืม
อันนี้อันนี้ยกตัวอย่างสุดท้ายนะ
อ่ะฮะ
สั้นๆตอนผมอายุขนาดเนี้ย
ครับ
ผมไปเปิดไปเป็นพิธีกรเปิดหมู่บ้าน บอกชื่อหมู่บ้านนะหมู่บ้านพฤกษา เขาเชิญผมไปเป็นพิธีกรด้วยค่าตัวไม่ต้องห่วงอะนะตอนนั้นกำลังดัง โอ้โหปั้นอย่างดีเลย นะฮะเดี๋ยวช่วงต่อไปนี้ท่านประธานจะตัดริบบิ้น ลูกโป่งและป้ายแพรจะลอยขึ้นสูงนั่นแสดงให้เห็นว่า โครงการนี้จะต้องขายหมดขายดีแล้วเจริญรุ่งเรืองแล้วประธานตัดจึ๊กพอตัดจึ๊กปล่อยลูกโป่ง
อ่าฮะ เป็นไงฮะ
ติดสายไฟฟ้า
อ่า
ผมในฐานะพิธีกร
ยังไงครับอาจารย์
นี่ไงถึงบอกต้องอ่านหนังสือเยอะๆประสบการณ์เยอะๆข้อมูลเยอะๆเห็นไหมครับท่านผู้มีเกียรติเป็นร้อยเลยนะ
ครับ อ่า
ที่มาร่วมพิธีเนี่ย
ครับผม
ขนาดลูกโป่งผ้าแพรยังอยากอยู่หมู่บ้านนี้เลยไม่ยอม
อ่
อ๋
ไปไหน
า
อ
แต่มันไม่เกิดขึ้นบ่อยนะไอ้ไหวพริบเนี่ยเหงื่อแตกเหมือนกันตอนที่จะนึกได้เนี่ย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น บางทีเนี่ยข้อมูลประสบการณ์สำคัญ
อ่า
นักเรียนอ่านเยอะๆนะฮะศึกษาเยอะๆหาข้อมูลเยอะเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลหาข้อมูลได้สารพัดครับ
อ่าฮะ อ่าเด็กๆมีคำถามไหมที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆและเราด้วยเชิญค่ะ
คือว่าหนูอะค่ะแบบพอเวลาสนิทกับใครหนูชอบพูดแต่เรื่องแบบว่าที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูกลัวว่าเพื่อนเขาจะอึดอัดอะค่ะ คือแบบเพื่อนเขาไม่ไม่ไม่บอกหนูตรงๆหรอกว่าเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
หนูอยากปรับบ้างอะค่ะทำยังไงดีคะ
ดีครับ เราก็ พูดแค่นิดเดียว แล้วก็ยิงคำถามกลับไปที่เพื่อนเออที่บ้านตัวเองเป็นไงอ่ะสมมตินะหนูเป็นคนจีนบ่อยลูก อ่ะปีนี้ที่บ้านไหว้เจ้าเปล่า เพื่อนบอกไหว้เหรอเออแล้วนี่หิ้วอะไรมาฝากก็เปล่าแต่เราไม่มีอะไรนะเราหิ้วส้มมาฝากพวกเธอสองโลเอง เพื่อนบอกอืมไม่มีอะไรมาเลย
<laughs>
<laughs> บอกไม่เป็นไรกินของเราก็ได้นี่ส้มมงคลนะกินแล้วเห็นไหมแทนที่เราจะพูดเยอะแยะในบ้านเราเราก็พูดแค่นี้ที่บ้านเราก็ไหว้บ้านเธอก็ไหว้บ้านไหนก็ไหว้
อืม
อย่างเงี้ยแต่โอ้โหนี่เธอรู้เปล่าฉันไหว้นี่เป็ดประมาณแปดตัวเนี่ยโอ้โหแล้วของนี่นะ รวมๆแล้วไหว้ต้องสี่ห้าที่นะกลางคืนนะยังไหว้อีกนะไหว้เทพเจ้า
อา
อืม
โอ้โหแล้วของเยอะแยะเลยไม่รู้จะไปไหนต้องไปบริจาคนี่เอามาฝากพวกเธอเนี่ยจะไปทิ้งที่ไหนก็เสียดาย
อะฮะ
เพื่อนบอกเอาของทิ้งมาให้กูกินเหรออย่างเงี้ย
อา
โอ้ยไปใหญ่เลยเพราะนั้นอย่าคุยแต่เรื่องตัวเอง
เออ
นะคุยเรื่องเพื่อนบ้างถามเรื่องเพื่อนบ้างให้เพื่อนได้มีโอกาสพูดบ้าง
อา โอ้โฮจริงๆนะอาจารย์ไม่ใช่แค่แค่หลักที่อาจารย์สอนเนาะ ตัวเราความเป็นสมาอ่ามีสมาธิเตรียมความพร้อมบรรยากาศสิ่งแวดล้อม
ใช่
นะครับในบทสนทนานะแล้วยิ่งโอ้โฮอาจารย์ยิ่งกลุ่มใหญ่อย่างงี้โอ้โฮยิ่งต้องเข้าใจความรู้สึกแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะอาจารย์
ใช่
นะครับเด็กๆเนี่ยอาจจะเจอในกลุ่มเพื่อน อาจารย์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจารย์ต่อยอดไปถึงการใช้ชีวิต ไปจนถึงแบบในอนาคตเลยนะ
ใช่
นะฮะใครมีคำถามอีกสักหนึ่งคำถามไหมยกมือมาเลยสองเลยได้เลยค่ะ
หนูอยากรู้ว่ามีวิธีพูดยังไงให้คนที่รู้สึกแบบไม่เคยมีความสุขเลยเพราะแบบมีคำวิธีแบบหยอดคำพูดให้เขารู้สึกดีขึ้นมาบ้างไหมคะ
อ๋อผู้ฟังไม่เคยมีความสุขเลยอยากจะพูดกับคนนี้ให้เขามีความสุขขึ้นนะอาจารย์
จริงๆถ้าจะให้ดีมากนะถ้าเรารู้ว่าเขาไม่มีความสุขเพราะอะไรจะดีมาก
อืม อืม
เพราะว่าเออเราเราจะเป็นคนรู้ว่าเขาไม่มีความสุขเพราะอะไรเขา เขาเรียนสู้เพื่อนไม่ได้หรือที่บ้านฐานะไม่ค่อยดีหรือไม่ภูมิใจพ่อแม่ที่พ่อแม่เป็นคนทำงาน แบบเลเบอร์หรือกรรมกรอะไรเงี้ยมันมันต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เขาไม่มีความสุข ไม่งั้นไม่งั้นมันตอบคำถามนี้ได้ไม่เคลียร์เพียงแต่ว่า ให้เขารู้ ทั้งการแสดงออกและคำพูดให้เพื่อนคนที่ไม่มีความสุขนะว่าเธอไม่ต้องห่วงอะไรนะ เธอมีฉันอยู่ข้างตัว เสมอ เขาเป็นเพื่อนตัวเองเสมอไม่ว่าตัวเองจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นมีอะไรอยากเล่าให้เราฟังเล่ามาเลย
อืม
ให้เขารู้ว่าอย่างน้อยมีเราคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนเขาตลอดชีวิต อืมเขาเขาจะดีขึ้นเขาจะดีขึ้นอย่างน้อยไม่มีใครก็มีแกเนี่ยแหละวะ นะฮะ คนเราเรามีเพื่อนที่ที่ รู้ใจเพื่อนที่เข้าใจ อย่างน้อยชีวิตเขาจะอบอุ่นขึ้น
ดีมากอาจารย์ผมแอบคุยกับเพื่อนเขาเนี่ยเขาชื่อน้องอะไรนะคะ ชื่อเล่นก็ได้ค่ะ นามินามิเป็นคนไม่กล้าแสดงออกเลยอาจารย์ไม่ไม่ชอบถามเลยใช่ไหม เป็นคนที่ที่ขี้อายมากเลยใช่ไหม
คนที่ ขี้อายนิดหน่อยไม่ค่อยกล้าแบบกล้าถาม
เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่เขาจะถามเขาสะกิดเพื่อนให้เพื่อนถามให้ แต่อันนี้คือเขามันมันหนูหนูมีความรู้สึกแบบอยากถามอาจารย์เมื่อสักครู่นี้เลยใช่ไหมฮะ ใช่หนูชนะใจตัวเองแล้วนะจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์เขามือสั่นอยู่นะอาจารย์แล้วเพื่อนเขาจับมือตลอดเวลาเลยอันนี้เป็นการเริ่มความกล้าเนาะ
อืม
ใช่
ความกล้าอันนี้เขากลัวแต่จริงกลัวไหม
ใช่
กลัวที่จะถามอาจารย์ไหม ใช่ไหม เด็กๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องอาย
ไม่ต้องกลัวนะเพราะจริงๆเพราะว่าไม่เคยมีใครเสียชีวิตเพราะถามผม
จริงฮะ ใช่
อา
จริง
เดี๋ยวลองถามดู
จริงไม่เคยมี
<laughs> เสียชีวิตเดี๋ยวอาจารย์รับผิดชอบเอง อ้าวเก่งมากเอาปรบมือกับเพื่อนหน่อย จริงๆมันช่วยในเรื่องความมั่นใจนะอาจารย์มีใครเป็นเด็กหลังห้องบ้างอะเด็กหลังห้องไม่กล้าอาจารย์ถามก็ไม่กล้าตอบแต่ฉันรู้นะฉันไม่กล้าตอบ
ใช่
ฉันไม่กล้านำเสนอมีปัญหาเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ผมเนี่ยแหละเด็กหลังห้อง
อ่าเพราะบางคนกลัวใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อืม
กลัวผิด
แต่ไอ้ แต่ไอ้เด็กหลังห้องอย่าไปดูถูกนะจบด็อกเตอร์นะ
อ่
อา
ไอ้เพื่อนหน้าห้องผมเนี่ยตอนนี้ติดคุกไปหลายคนแล้ว
า
<laughs> จริง
<laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อน อ่ะมีหนึ่งคำถามใช่ไหมฮะจากเพื่อนกันหรือเปล่าหรือเมื่อกี้นี้ช่วยเพื่อนยกมือชอบแก๊งนี้เลยอาจารย์ช่วยเพื่อนยกจับเพื่อนยกมือเพราะเขาสงสัยไงอาจารย์
อืม
แต่เขากล้ามากเลยนะอาจารย์ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมหลังจากนี้เราสามารถถามอาจารย์หรือแบบเราสามารถยกมือตอบอาจารย์ได้ไหม ใช่ไหม อ่ะฝั่งนี้ถามมาเยอะแล้วฝั่งนี้ครับมีใครถามสักหนึ่งคำถาม สักหนึ่งคำถามเป็นประโยชน์กับเรานะ อ่ะถามมาเลยเพื่อนสะกิด
ไม่ใช่เพื่อนสนิทเพื่อนสะกิด
เพื่อนสะกิดนะจะไม่เหมือนเพื่อนสนิทนะ
คือหนูมีเพื่อนคนนึงแต่ว่า
อ่ะลองถามแล้วมองหน้าอาจารย์ด้วย
คือหนูอยากสื่อสารกับเพื่อนแต่ว่าหนูบอกเขาไปแต่ว่าเขาเข้าใจอีกแบบนึงไม่เหมือนที่หนูสื่อสารแล้วเขาก็เสียความรู้สึกหนูควรทำยังไงดีคะ
อ๋อเข้าไปใกล้เขามากยิ่งขึ้น
ไม่ใช่ค่ะ คือหนูเข้าหนูเข้าใจแบบนี้หนูสื่อสารให้เขาแบบนี้แต่ว่าเขาเข้าใจอีกแบบนึงที่ไม่ใช่ที่หนูสื่อออกไปค่ะ
อ๋อเป็นบ่อย จริง เป็นกับหลายคน แล้วก็สื่อสารอีก อย่าอย่าหยุดสื่อสารไม่งั้นเขาก็ไม่เข้าใจเราอยู่ดีดีไม่ดีเขาโกรธถาวร มันมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแม้กระทั่งตัวเองผมผมก็เป็นบางทีเราเราบอกเขาด้วยความปรารถนาดีในเรื่องนึงมันเข้าใจเป็นอีกเรื่องนึง อย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะบางทีพื้นฐานคนไม่เหมือนกัน นะพื้นฐานของอารมณ์ความรู้สึกของคนความรู้ โดยเฉพาะความเปิดกว้าง เขาอาจจะไม่เหมือนเราแต่เราเนี่ยคนเตือนนี่เสี่ยงนะจะบอกให้
อ่าฮะ
คนบอกนี่เสี่ยงนะไม่ได้อะไรนะดีไม่ดีมันโกรธแล้วด่าเราด้วยว่ามันเหงือกอะไรด้วย
ใช่
มาเผือกอะไรด้วย
<laughs>
เพราะฉะนั้นคนคนเตือนนี่
อ่าฮะ
อืม
เสี่ยงเสี่ยงหนูกล้าหาญมากนะที่กล้าบอกเพื่อนถึงแม้ว่าเพื่อนจะเข้าใจผิดคิดเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อะฮะ
เช่นเราเราเตือนว่าเออเธอระวังผู้ชายคนที่เธอคบหน่อยนะมันหาว่าเราอิจฉามัน
อ่า
เออแล้วบอกก็แกไม่มีแฟนนี่แกก็พูดได้สิอะไรเงี้ยหาว่าเราอิจฉาอีกเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่า เพื่อนเข้าใจว่าไงแต่เราปรารถนาดีแล้วเราเข้าใจตัวเองแล้วพอแล้ว
อ่าฮะ
เรารู้เราคิดอะไร
โอ้โห
อืม
จริงๆบริบทของการสื่อสารหรือการคุยกันเนาะมันมีหลายหลายเหตุการณ์มากนะครับก็อย่างที่บอกว่าอย่างที่อาจารย์เสริมมาตลอดเลยก็คือเวลาที่เราพูดเนาะคนที่สื่อสารด้วยคือเราต้องเข้าใจ
อ่า
เข้าใจตัวผู้รับสารหรือคนที่ต้องการสื่อสารด้วยนะฮะถือว่าเป็นหัวใจหลักเหมือนกันนะอาจารย์
ใช่ ฝากไว้อันสุดท้ายได้ไหม
เชิญครับอาจารย์
อย่ากลัวการปฏิเสธเพื่อน
อืม
ถ้าการปฏิเสธนั้นมันเป็นการปฏิเสธที่เรารู้ได้เลยว่าความรู้สึกเรามันบอกว่า ไปด้วยไม่ได้งานนี้ไม่ไป
อืม
งานนี้หยุดเรียนไม่ได้ เราบอกเลยว่าเราไปด้วยไม่ได้จริงๆการปฏิเสธไม่ใช่ความกลัวนะฮะแต่มันคือความกล้าที่เรากล้าปฏิเสธในบางเรื่องที่เรามั่นใจว่าเรื่องนี้ต้องปฏิเสธ จริงๆจริงๆยกตัวอย่างที่เอาเรื่องจริงในชีวิตผมคือมีคนขอยืมเงิน ผมรู้เลยให้ไม่ได้ให้ศูนย์แน่นอน ผมถามว่าต้องการเท่าไหร่
ครับ
เขาบอกหมื่นหนึ่ง ผมให้ห้าพันได้ไหมแล้วไม่ต้องคืน เขาบอกได้ห้าพันก็ได้เอาไปเลยห้าพันเพราะหมื่นหนึ่งก็หายห้าพันก็หายเอาหายห้าพันดีกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นบางเรื่องต้องกล้าปฏิเสธ
อืม
โอเคนะ
โอเคไหมเด็กๆปรบมือให้อาจารย์หน่อยครับ ในฐานะวันนี้ เกลครับ เกลเป็นทั้งแบบผู้สงสัยข้ออ่าเขาเรียกอะไรสิ่งที่ถามด้วยตัวเองด้วยแล้วฟังเพื่อนๆถามมาวันนี้เราได้อะไรบ้างจากการฟังอาจารย์เรื่องของศิลปะการพูด
ก็ได้ความรู้ว่าแบบในการแบบในการพูดมันต้องแบบทำยังไงหรือว่า แบบว่าจะพูดยังไงให้เขาแบบไม่เข้าใจผิดหรือว่า
อ่า
อะไร
อ่า
ใช่ไหมฮะคืออย่างที่อาจารย์บอกสอนไปหมดเลยเนาะเราเราต้องมีข้อมูลเราต้องเข้าใจผู้ผู้ฟังและเราก็ต้องสื่อสารด้วยความจริงใจด้วยและความปรารถนาดีทั้งหมดคือศิลปะของการพูดนะครับ
ครับ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณอาจารย์อย่างมากเลยนะครับปรบมือให้กับท่านดรพนมปีเจริญครับอาจารย์นักพูดของเรานะครับแล้วก็ปรบมือให้กับน้องเกลเย้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ช่วงต่อไปครับอาสาทำความดีนะครับคู่หูจิตอาสาจะพาไปทำความดีอะไรนั้นนะครับไปติดตามกันได้เลยวันนี้ขอบคุณน้องๆเก่งมากวันนี้อยู่ที่โรงเรียนอะไรนะอีกครั้งหนึ่งให้ชื่นใจ
ผม ครับผม
เยี่ยมมากเย่ เอาละครับไปพบกับคู่หูจิตอาสากันเลยเย
โอเคครับ เย้้
คิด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 อาสาจับมือรวมใจสร้างโลกให้งดงาม Super Kids พร้อมใจไปด้วยกัน